สวัสดีค่ะ คอนนิจิวะ ชื่อจันยา Kuwabara นะคะ ผู้ประสานงานวัดพระธรรมกายโตเกียวญี่ปุ่นค่ะ เป็นนักศึกษา Dou รุ่นแรกนะคะ สมัครเข้าศึกษาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ตั้งแต่มหาลัยเปิดแรกๆเลยอะค่ะ แล้วก็จบรุ่นหนึ่งนะคะ วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ แรงบันดาลใจนะคะที่ตัดสินใจเรียน Dou นะคะ เพราะเราอยากเป็นคนดีค่ะ แล้วการทำความดีเนี่ยหรือเป็นคนดีเนี่ยต้องทำอย่างไร และดีอย่างไรคือมาตรฐานของคนดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นงรักซาโต้นะคะ ตอนนี้เป็นลูกพระธรรมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ อยู่ที่วัดพระธรรมกายโตเกียวค่ะ ทำไมถึงอยากเรียน Dou ใช่ไหมคะ เพราะว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะที่เกิดมานะก็เห็นมีคนน่ะล้มหายตายจากไปนะคะ คนรอบบ้าน คนรอบข้าง เราก็สงสัยว่าเขาตายไปแล้วเนี่ยเขาไปที่ไหนกันนะคะ แล้วตอนนี้พอเราได้มาเข้าวัดแล้วนะคะ แล้วโครงการของทางวัดมีเรียน Dou เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ซึ่งเราก็อยากเรียนรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เราก็เลยสมัครเรียนนะคะ เมื่อเรียน Dou สำเร็จแล้วนะคะ เราก็ได้รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษกฎแห่งกรรมนะคะ แล้วเราก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เราอาจจะไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วเราก็จะพยายามจะไม่ทำให้ผิดศีลนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะ เรียนรู้แล้วก็ส่งต่อค่ะ ไม่ให้เขาไปกระทำในสิ่งที่ไม่ดีคือผิดศีลน่ะนะคะ
สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรอัมพรอิมาอิค่ะ จบการศึกษา Dou ที่อยากเรียน Dou เพราะว่าอยากศึกษาวัฒนธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอะไรบ้างค่ะ จะได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ความประทับใจนะคะที่ได้เรียน Dou ค่ะ เป็นรุ่นแรกนะคะที่ได้รับใบประกาศนียบัตรนะคะ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านมีความสว่างมากๆเลยค่ะ ปลื้มมากๆ
ก็จะช่วยส่งเสริมนะคะ คือการส่งต่อนะคะ พอพอวันที่เราจบปริญญา เราก็ส่งต่อให้พี่สาวได้มาเรียน Dou นะคะ แล้วก็ จะส่งเสริมเกี่ยวกับทุนการศึกษาของทาง Dou นะคะ ให้เป็นต่อไปให้เขามาศึกษาเรื่องธรรมะนะคะ แล้วก็ความจริงของชีวิตนะคะ ปริญญานี้สำคัญมากนะคะ เป็นปริญญาชีวิตก็ว่าได้เลยนะคะ
อยากให้คนทุกๆคนน่ะได้มาศึกษา Dou กันเยอะๆค่ะ เพราะว่ามีประโยชน์อย่างมากมาย สิ่งที่เราไม่รู้ สิ่งที่เราไม่ได้ศึกษา สิ่งดีๆ มีมากมายไปหมดเลยค่ะ ที่ ตัวตัวดิฉันได้ศึกษานี่คือต้องขอบคุณมากๆค่ะ ที่มี Dou มาให้ทุกๆคนศึกษาค่ะ